อืม โอ้ อืมหอมฟุ้งครับพี่
อืมครับหอมครับ
โอ้โห ดึงๆแบบเหมือนเหมือนฟองนมเลยเนาะ
ดึงดึงดึง อ่าแบบ
อืม
ครับ ครับ
อืม นี่หลังจากดริปนะครับผมดริปแล้วจะมาให้พี่สกลทำให้ชิมนะครับผม
มา
อ่ะเมเมนูอะไรพี่
อเมริกาโน่ร้อนด้วยหม้อ
อืม นี่บิก้านี้เลยนะ
บิก้า อ่าฟองนมมาแล้วครับ จะทำให้ดูฟองนมว่าจะมีขนาดไหนด้วยใส่แก้ว
ครีม่าครีม่าเนาะ
ใบครีม่าครีม่า
อ่ากาแฟตัวไหนพี่
นะฮะ อาราบิก้าโก
อาราบิก้าโกนะ
ครับดอยช้างแล้วก็ป่าเมี่ยง
อืม อ๋อดอยช้าง blend กับป่าเมี่ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ไม่สวยนะ
อืมครับผม งาม
อ่าอันนี้ถ้าเราไม่มีเครื่องชั่งก็ใส่แบบนี้เลยเลยเนาะ
สวยงาม ใส่ได้เลยครับไม่ต้องไปหาเครื่องชั่งนะครับ
โอเค
อ่าแล้วถ้าถ้าเราก็ตวงนี้เลยใส่ปั๊บ
อ่าตรงแบบนี้ไปเลย
ปั๊บ
ครับผม
แล้วก็เอาไปบดเครื่องบดด้วยตัวเครื่องตัวนี้
อ่ะ บดเลยครับพี่
มา
เอ้ยเดี๋ยวดูดูเครื่อง อันนี้ต้องถามเจ้าของเครื่องละน้องใหม่ครับเครื่องนี้
ค่ะ
ซื้อที่ไหนครับเนี่ย
เครื่องนี้ซื้อตอนจัดโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้อยู่ราคา สามพันหกร้อย ซื้อได้ตามเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็แบบห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ
โอ้ ถ้าอ่าน
ของยี่ห้อดีลองกี้ ใช่ใช่
ก็คือดีลองดีลองกี้
ใช่ค่ะ เป็นของอิตาลีเหมือนกัน
อืม อิตาลี
ตายแล้ว
เฮ้ยดูมันเล็กๆกระทัดรัดดีเนาะ
ทานง่าย
อืม
หอมมากเลยครับ
เสียงนี้คือหมดหมดแล้วใช่ไหม
ใช่หมดหมดแล้วอ่ะ
อื
อื
ม
ม
ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย ไหนลองเทหน่อยครับพี่ อืมแต่กลิ่นแบบหอมฟุ้งมาก
อ๋อ
อืม อืม
น้ำตาลทรายแดงนะน้ำตาลทราย
อันนี้คือเม็ดขนาดที่แบบใส่กับตัว อ่า moka pot เลยใช่ไหม
เอ่อ moka pot ครับทั่วไปนะ
อ่าโอเค
ไม่ไม่เน้นไม่เน้นของบิก้าครับของอะไรก็ได้ของจีนของอิตาลีได้หมดครับ
อันนี้คือน้ำ
ระดับน้ำนะครับ ใส่ไปเลยไม่มีเครื่องวัดไม่ต้องวัดนะครับใส่ใต้วาล์วนะครับ แต่ตัวนี้จะมี ตัวตัววัดน้ำมาให้ใส่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม ไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมดิ
เขามีตัวตวงใช่ไหมพี่
ตัวตวงครับ ร้อยร้อยแปดสิบมิลลิลิตรครับ
อืม ร้อยแปดสิบมิลลิลิตรโอเค
อืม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  ตอนนี้เราใส่ไปเลยถ้าใส่ใต้วาล์วอยู่ประมาณสองร้อยสิบ มิลลิลิตร
อ๋อเคยวัดแล้วใช่ไหมพี่อ๋อ
เคยวัดแล้วครับประมาณประมาณประมาณก็ถ้าใครไม่มีเครื่องตวงนะครับใส่ไปเลยครับใต้วาล์วครับ
ครับ อืม
ตักกาแฟ
อ่า
มา
เม็ดสวยเม็ดสวยเกล็ดเกล็ดสวย
เนี่ย เกล็ดสวย
ถือว่าเครื่องปั่นโอเคไหมพี่
โอเคครับใช้ได้เลย ปรับได้ครับปรับได้หลายระดับ เนี่ยต้องประมาณนี้ครับ
อืม เออเราตวงมาก็พอดีเลยเนาะ
ใช่ครับ กดเบาๆ
เราไม่อัดนะ
ใช่ครับอย่าอัดแรงอย่ากดแรง
อืม
ถ้ากดแรงไม่ไม่ขึ้นนะครับเหลือนิดนึงไม่เป็นไร เผื่อไว้เผื่อไว้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ต่อ
โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาต้มกัน
<laughs> อ่าตั้งไฟรอนานไหมพี่
ถ้าน้ำอยู่ข้างในตัวนี้ถ้าเป็นน้ำร้อนที่เราต้มมาอุณหภูมิร้อนก็ไม่นานครับไม่เกินไม่เกินสามนาที
อืม อืมประมาณนั้นอืม
ประมาณนั้นครับต้องรออีกนิดนึงแต่สังเกตว่า
ครับ
วาล์วตัวนี้ กับวาล์วตัวนี้ การกลั่นกาแฟตัวนี้จะจะจะนานหน่อย
อืม
แรงอัดแรงดันมันจะค่อยๆดันขึ้นแต่ตัวนี้มันจะมันจะมันจะโล่งใช่ปะ
อืมอืม
ก็
อืม
ขึ้นมาเลย
อ
อันนี้จะใช้เวลานิดเดียว
ืม ครับผม
แป๊บเดียว
อ่า
แล้วมันอยู่ที่หม้อด้วยว่าอันนี้หม้อหม้อสาม cup เนาะอันนี้หม้อสี่ cup
ครับ
อืม การใช้เวลามันอยู่ที่ตัวหม้อด้วยครับว่าหม้อเล็กก็ใช้เวลาน้อยหน่อย
อืม
หม้อใหญ่ก็จะใช้เวลามากขึ้น
ครับผมเออนี่นี่นิดนึงผมซื้อตามพี่สากลที่ร้านเลยนะเนี่ยตัวนี้
ประมาณ ไม่แพงครับผมก็ใช้ตัวนี้แหละ
รุ่นนี้นี่นี่นี่ แอล คิว เอ้ยไม่ใช่
วายคิว
วาย คิวหนึ่งศูนย์ห้าเออตัวนี้นะ
ใช้ดีใช้ดีครับผมใช้เกือบ
มันมันปรับได้สามห้าระดับเออไม่ใช่สามห้าระดับ
ใช่ใช่ นี่ถึงห้าครับปรับถึงห้า
อืมพี่สากลคือตอนแรกเตาแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เตาแบบนี้เลยครับ
เนี่ยผมก็ได้ นะครับเห็นของพี่สกลใช้ก็เลยแบบซื้อมาใช้ที่บ้าน
ดีครับต้นทุนไม่ไม่แพงครับ
เออ
คือเราดูต้นทุนเราด้วยว่าจะเราจะใช้หม้อแบบตัวเตาต้มเลยนะ
อืม
เราจะใช้เตาต้ม
บางคนก็ใช้แก๊ส
ราคาเท่าไหร่ ใช่
ใช้แก๊สก็ได้
นอกพื้นที่ outdoor ข้างนอกครับ
อืมครับผม
ใช้แก๊สก็ได้
นี่นะครับทุกคนตั้งบนเตารอละก็รอประมาณสามนาทีเนาะประมาณนั้น
ใช่ครับประมาณสามไม่เกินห้านาที
แต่ว่าถ้าถ้าจะให้เร็วก็คือใส่น้ำร้อน
ใช่ครับใส่น้ำร้อนที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ
อืม
ก็ถือว่าร้อนอ่ะแปดสิบเก้าสิบเจ็ดสิบก็ได้เออเลยให้มันเร็วขึ้น
อ่าจะเร็วขึ้น เฮ้ยได้ได้ได้ยินเสียงแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมไป
มาแล้วมาแล้ว
มันออกทางไหนพี่
ออกฝั่งนี้
อ่า
เดี๋ยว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 ให้มันแป๊บหนึ่ง
นี่มาแล้วครีม่าครับทุกคน
มามา
โอ้ หืม เออแต่ว่ามันแปลกเนาะออกมารูเดียวนะพี่
ใช่ครับ
นี่มาดูครีม่านะครับทุกคน มาแล้ว โอ้ เสียงเสียงอาจยังอยู่เลยอ่ะ หืมหอมฟุ้งครับพี่
อืมครับหอมครับ
โอ้โหครีม่าแบบชั้นแบบ
อืมดูครับเสียง
โอ้โห
เสียงคำรามครับฟู่ๆเลย <laughs> อืม
นี่ครับทุกคน โอ้โห ครีม่าแบบหนามาก หื
<laughs>
ม หอมฟุ้งครับ
ครับ ครับอืมดูนะครับ ดึงดึงนะฮะ
ดึงๆแบบเหมือนเหมือนฟองนมเลยเนาะ
ดึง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  อ่าครับ
อืม ครับผม
โอเค
ไปต่อไปก็เป็นเมนู
เมนูอเมริกาโน่เย็น
เอ๊จะได้กินเมนูอเมริกาโน่เย็นแล้วครับผม
ครับ โอเคนะครับเตรียมของก่อนนะ
อ่าเริ่มครับผม <laughs>
<laughs>
อเมริกาโน่ร้อนนะครับ
ร้อนนะครับ มามาโอเค
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
อืม
โอ้ยครีม่าแบบฟอง
ครับ ยังนิ่งนะฮะ
สุดๆครับ หอมมาก
อืม เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟครับคุณเล็ก
มาแล้ว
ต้องลอง ต้องลอง
เดี๋ยวขอชิมเลยนะฮะอุ้ยครีม่า
อื ม
นี่ครับทุกคน
อืม
หอมหอม อืม ร้อน
<laughs>
อืม แบบว่า เข้มเลยช็อตนี้
เข้มเข้มเข้มครับ เครื่องเครื่องเนี่ยตัวเนี้ยทำเข้มมากครับทำได้ดีมาก อืมครีมมาวิ่งพูดเลยอะฮะ
อืม อืม
เครื่องนี้ทำได้เข้มมากฮะหม้อต้มตัวเนี้ย
อืม หอมเข้มจริงครับทุกคน อันนี้ลินทำเมนูอะไรครับพี่
ครับ อันนี้เป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นนะฮะ
อ่า
นี่กาแฟอยู่ที่ประมาณ
เท่าไหร่ครับพี่สองออนเหรอ
ประมาณสองออนครึ่งสองออนหน่อยๆครับสองออนนิดนึง
เมนูเย็นเนาะจะได้สดชื่นหน่อย
เมนูเย็นครับ ใช่ครับมาด้วยแก้วใบนี้นะฮะ
นะครับ อืม
อร่อย
เห็นก็สดชื่นแล้วอ่ะ
<laughs> ดู มาขอน้ำแข็งหน่อยครับ
อืม
น้ำก็อยู่ที่ประมาณสี่ออนครับ
สี่ออนนะเอ้
ครับ น้ำแข็งตามครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว ที่เราเตรียมไว้นะครับ ว้าว
อืม
อ่า อื
โอ้
ม
<laughs> สีอย่างเข้มเลยพี่
อเมริกาโน่เย็นครับครีม่าครับยังอยู่เลยนะ
โอ้ยังอยู่อยู่เลยนะโอเคเลย
ครับ
ทำเองชิมเองนะครับผม
มา
เอ
ครับ
โอ้
อืม ชื่นใจครับหอม
เป็นไงเป็นไง
หวาน
หวานนะ
หวานมาก โอ้ยเอาสักสักทีนึง
อื้อหือ สดชื่นเนาะ แบบนี้อากาศร้อนๆเนี่ย
อากาศร้อนครับ
ต้องเย็นๆนะ
อย่างนี้อย่างนี้เลย
ครับผม แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้ามาสั่งบอกว่าหวานด้วย
หอมหอม ครับ ครับ หวานด้วย
ของพี่สกลใส่อะไรครับ
ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปครับประมาณสิบมิลลิลิตรอะฮะ
อืม
นิดเดียวใส่นิดเดียว
ใส่นิดนึงอ๋อก็ใส่หวานไปนิดนึง
นิดนึงนิดนึง ถ้าปริมาณแบบว่าสิบยี่สิบมิลลิลิตรสามสิบมิลลิลิตรมันอยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับว่าเขาจะให้ใส่มากใส่น้อยบอกลูกค้าครับ พี่ชอบหวานไหมหวานน้อยหวานมาก
อื ม
บอกเลยแล้วก็เขาก็จะ สอนเราเองในตัว
อื
ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ลูกค้าแต่ละคนกินไม่เหมือนกันครับ
ม อืมอืม
จริงๆจริงๆครับ
ครับผม
บางคนก็ไม่หวานเลยก็มี
ครับ
อย่างนี้ไม่หวานเลยอร่อยครับ อืม โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับสูตรอเมริกาโน่วันนี้จากพี่สากลร้านกาแฟสังกะสีนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยที่มาแชร์สูตรที่ร้านนะครับ
ปรับปรุงเอานะครับว่าร้านไหนชอบแบบไหนนะครับ
อ่า
อ่า ลูกค้าชอบแบบไหนให้ถามลูกค้าแล้วก็ปรับปรุงเอา
ครับ อ่าฮะ
นะครับก็ส่วนผมก็ประมาณนี้แหละครับ
อร่อยครับ ผมกินเป็นช็อตเลยนะ นี่ ก็คือเป็นกาแฟช็อต
<laughs> ถ้าใครชอบใส่น้ำก็ได้นะ
และใส่น้ำก็เป็นอเมริกาโน่เย็นแบบนี้เลยนะครับ
ครับใช่ครับ
อีกอย่างคือขอบคุณนะครับ อุปกรณ์แล้วก็แก้วสวยๆจากแก้วกาแก้วแฟครับของน้องใหม่ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จะเป็นเมนูอะไรรอติดตามครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งนิดนึงนะ เวลาผมลงคลิปมันจะเด้งเลย ตึ้งเลยนะครับผม บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครั บสวัสดีครับ